ตรงนี้ครอบเลยลุงบ่าวสองตัวเดี๋ยวจับมันหาย
ใส่สองตัว จับทีละสองตัวเลย
ดูสิลุง
นี่นู่นตัวใหญ่
อุ้ยสองตัวเลยจ้ะ
นู่นตัวใหญ่นู่น
เอาจับจับจับ จับให้ดูหน่อยลุงตัวใหญ่
นี่
เอาตัวใหญ่เลยจ้าเอาใส่มาลุงสวัสดีค่ะสวัสดี FC ลุงบ่าวสาวปูทุกคนนะคะ วันนี้ลุงบ่าวสาวปูพาทุกคนมาลงทะเลมาหากุ้งกันอีกนะคะ จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวตามลุงบ่าวไปนะคะทุกคน
สวัสดีครับ
ไปจ้าตามลุงบ่าวไปจ้า ใกล้มืดแล้วนะ นี่จ้ะทุกคนตรงนี้ตัวใหญ่หนึ่งตัวนะ นี่นะคะกุ้งขาวนะคะทุกคน นี่ตาแดงๆอีกตัวหนึ่งนะคะ กุ้งขาวเหมือนกันจ้า อุ้ยตัวนี้ก็ใหญ่จ้า ให้มันฝังก่อนนะ กลัวมันจะหาย อุ้ยหายไปแล้วหายไปแล้ว เห็นไหมหายไหม นี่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 ตาแดงๆ นี่เลยจ้าทุกคนกุ้งขาวนะคะ นี่ลุงนี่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  ตรงนี้ก็ตัวหนึ่งจ้ะ นี่นี่นี่ เห็นไหม ครอบลุง เดี๋ยวหายนี่นี่นี่ ตัวนี้ตัวใหญ่แต่ปูจับไม่ได้นะมันไม่ฝังโคลน
ตัวนี้ต้องครบเลย
ตรงนี้ครอบเลยลุงบ่าวสองตัวเดี๋ยวจับมันหาย
ใส่สองตัว จับทีละสองตัวเลย
ดูสิลุง
นี่นู่นตัวใหญ่
อุ้ยสองตัวเลยจ้ะ
นู่นตัวใหญ่นู่น
เอาจับจับจับ จับให้ดูหน่อยลุงตัวใหญ่
นี่
เอา ตัวใหญ่เลยจ้าเอาใส่มาลุง มันคืนนี้ น้องจับได้เยอะกว่าลุงบ่าว สาวปูจับได้เยอะกว่าลุงบ่าวเนาะ นี่นะคะนอนตาแดงๆอยู่นะคะทุกคน จับเลยจ้า กุ้งขาวนะตัวนี้ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็เอาได้นะคะ ตัวนี้นอนอยู่บนพื้นเลยจ้าทุกคน ตาแดงๆเลยจ้าอันนี้ไม่ใช่กุ้งขาวนะกุ้งเปลือกแข็ง นี่นะคะ นี่ตัวนี้กุ้งกุลานะคะทุกคน นี่เลยจ้า เรียกลูกบ่าวมาดูนะคะตัวนี้ทุกคน นี่ จับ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  นี่ใส่นวดมันอยู่ทางนู้นอ่ะ
สองตัวมา อ๋อมันนอนนวดทับเลย นั่นน่ะ
เอาขอดูหน่อยลูก
นั่นนวดมันยาว
โอ้โหกุ้งกุลานะคะทุกคนโอ้ยไม่ใช่กุ้งขาว <laughs> พูดผิด อ๋อตัวใหญ่เลยจ้ะทุกคนลุงบ่าวจับ
เนี่ย
จับตัวที่ลุงไปจับทำไมหนวด
ตัว
กุ้งขาวนะคะ นี่กุ้งขาวค่ะ ตัวใหญ่จ้ะทุกคน
คน
ดูหน่อยลุง
อืม
โอ้โหตัวใหญ่เลยจ้าอุ้ยนี่นะจ้าลุงบ่าวล้างกุ้งอยู่ คืนนี้คิดว่าจะไม่ได้ ก็ยังได้อยู่นะคะ ตัวใหญ่ๆเหมือนกันนะคะ คืนนี้ ถึงจะน้อยกว่าคืนเมื่อวาน แต่ก็ถือว่าใช้ได้ ประมาณเท่าไหร่ได้ลุง6-7 ขีด
อืม
นะเกือบเกือบกิโลนะคะทุกคน
7 ขีดได้
นี่เลยจ้ะทุกคนผลงานการหากุ้ง การจับกุ้งของลุงบ่าวสาวปูคืนนี้นะคะ นี่ได้ไม่เยอะเหมือนคืนก่อนนะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ ทุกคนเกือบเกือบกิโลนะคืนนี้
เดี๋ยวเราแค่นี้นะ
<laughs> คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปจ้ะกลับบ้านแล้วจ้ะ